นี่Amazing ครับตรงนี้นั่งตะข่ายแล้วก็ให้อาหารปลา ชมปลา
อ่ะลูก
ขอบคุณครับ
โอ้โห
บีมให้เขาเนี่ยเขา
ไม่ได้ไปเด็กเล็กๆมามันนอนเล่นในตาข่าย
มากินนะ โอ้ยกินกันมันมากเลยอะจับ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 
เราไม่ให้เหรอ
มานั่งกับน้อง
ให้อาหารผ่านตะข่ายเลยเหรอ
ผ่านตะข่ายเลยแจ๋วปะล่ะ
ไม่ต้องกลัวตกน้ำ โอ
ตะข่ายเขาแน่นหนา3ชั้นนะครับไม่ต้องกลัวสวัสดีครับ
้
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวที่นครปฐมนะชื่อร้านอะไรครับ Hearty อะไรครับ Hearty Fresh เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ในบ้านนะ อยู่ริมบึง
โหริมบึงเลยเหรอ
อุ้ยเขาปลูกต้นไม้เยอะมากเลยนะ
แม่อยากหาซื้อมาอยู่เหมือนกัน
อะไรอะ
ต้นบลูเบอร์รี่
จริงดิ
ใช่
บลูเบอร์รี่ที่กินกับขนมอะ
ลูกสีม่วงๆอ่ะ
เขาปลูกได้ไงอ่ะ
เลี้ยวซ้ายนี่ร้านกาแฟก๋วยเตี๋ยว โอ้ติดริมบึงบรรยากาศดีมากเลย
ต้นไม้เยอะอะชอบนี่ต้นโรสแมรี่
ผักสลัดครับ
อันนี้ผักสลัดครับ
นี่ไข่ต้มกิน
ใช่
ใช่ใช่ที่บ้านเราก็ปลูกผักสลัด มีโต๊ะให้นั่งหลายที่นะตรงนี้ก็นั่งได้
ในห้องน้ำใครจะเข้าห้องน้ำอะไร
อุ้ย ห้องน้ำอลังการมากครับ
ไปเข้า
โอ้นี่ครับร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวถึงแล้ว บีมคิดว่าเป็นหมาโยกจะโยกเฉย นั่งไว้ให้ถ่ายรูป นี่ผู้ชายฝั่งนี้
เปิ้ลแอปเปิ้ลหิวแอปเปิ้ล
อะไรครับ
เปิ้ลนอน
ไหนแอปเปิ้ล
กินแอปเปิ้ล
อุ้ยแอปเปิ้ลพันธุ์อะไรครับเนี่ย
โอ้ลูกใหญ่มาก
แอปเปิ้ลพันธุ์อะไรครับ
น่าจะเป็นแอปเปิ้ลแจ๊ส
<laughs> แอปเปิ้ลเจ็ดนี่เขามีพ็อปให้ถ่ายรูปด้วย
นี่ครับ กระเช้าแอปเปิ้ลครับนี่เก็บแบบว่าจากสวนเลย
ชาวแอปเปิ้ลชาวแอปเปิ้ล อ๋อนี่บีต้องมาเก็บตรงนี้ตรงกลางๆ ทำท่าเก็บชูตะกร้าขึ้นแล้วเก็บ บีมเก็บแอปเปิลไหมแม่เก็บแอปเปิลได้เต็มตะกร้าเลย
นี่
อ้าวงงเลยงง
หอมเอมมี่อันนี้เอมมี่
ของจริง มีกลิ่นหอม
โม โมโม ดูก็รู้แล้วตาสีโอ้โห
ถ่ายในตาข่าย เด็กเขาอยากออกไปตรงมุม ช่วงชมวิวตรงตะข่าย ร้อนอยู่แต่ว่าตะข่ายยังพอนั่งได้
อ๋อครับอ๋อตรงตะข่ายล่มบีมช้าๆนะ
ต้องถอดรองเท้าไหม
แดดร้อนหน่อยแต่ช่วงตะข่ายยังไม่ร้อน
ทอดดิ
โอ้
โอ้เขียว
อ่ะ เสียวอ่ะ แต่ไม่น่ากลัวถ้าบีมล่นลงไปเดี๋ยวป๊าจะกระโดดลงไปช่วย
ไม่ตกตะข่ายเขาแข็งแรง
น้ำลึกไหมอ่ะ
<laughs> ลึกดิ
ลึกครับ
นี่เขาออกมาจากใต้ครัวครับ ตัวเหมือนกันอันนี้ปลาอะไรครับพี่
ปลายี่สกเหมือนกัน
ปลายี่สกครับ
แต่ด้านนั้นจะตัวโตกว่า
อ๋อปลายี่สกนี่ครับเจ้าของร้านเขาบอก นี่Amazing ครับตรงนี้นั่งตะข่ายแล้วก็ให้อาหารปลา ชมปลา
อ่ะลูก
ขอบคุณครับ
โอ้โห
บีมให้เขาเนี่ยเขามากินนะ
ไม่ได้ไปเด็กเล็กๆมามันนอนเล่นในตาข่าย
โอ้ยกินกันมันมากเลยอะจับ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 
เราไม่ให้เหรอ
มานั่งกับน้อง
ให้อาหารผ่านตะข่ายเหรอ
ผ่านตะข่ายเลยแจ๋วปะล่ะ
ไม่ต้องกลัวตกน้ำ โอ
ตะข่ายเขาแน่นหนา3ชั้นนะครับไม่ต้องกลัว
้ อันนี้รับน้ำหนักได้150 โล
อ๋อครับ นี่คือใหญ่มาก
ดีอ่ะ
ปลายี่สก
ดูดีตัวเบลุ่มเลย
มาตั้งแต่ตัวเล็กๆเมื่อก่อนให้อาหารเดือนละกระสอบเดี๋ยวนี้5
ครับ
กระสอบ
โอ้นี่ใครมานะแนะนำมานั่งกินตรงเนี้ยแล้วก็ เด็กๆก็
ให้อาหารป่า
นั่งตะข่ายให้อาหารปลา บรรยากาศดี
ไอหอยเชอรี่มาจากไหนอ่ะ
เขาก็มี
โอ้ธรรมชาติอ่ะ
ตรงนู้นเขาก็มีโต๊ะนะ
แต่บีมเขาจะนั่งตรงนี้อ่ะ
นี่เขานั่งดูไม่ใช่เหรอ
นั่งกินได้บี
เขาไม่มีเครื่องปรุง
มีเดี๋ยวเขายกมาให้ นั่งตรงไหนดี
แต่ว่าอาหารปลา
เดี๋ยวไปซื้อข้างใน
ไม่ มัน ตก กระปุกไหม
โอ้ ริมบึงครับทุกคน
โอ้บึงบัว
สวยงามมากเลยอ่ะนะมีนกให้ดูด้วยดูดิ โอ้บนบ่อบัว อุ้ยใหญ่เลยอะ จริงมาไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อน
นี่สงสัยจะ
กาแฟก็มีนะร้านกาแฟเนี่ย นี่สั่งอาหารในห้องแอร์นี้ก่อนครับ สั่งก่อนใช่ไหม
โอ้ตรงนี้ก็วิวดี
นั่งตรงนี้ปะล่ะห้องแอร์เย็นๆแล้วให้อาหารปลาค่อยออกไปข้างนอกนะ นั่งกินในนี้ก่อน ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับนี่ของบีม เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเส้นอุด้งเส้นมาจากเส้นใหญ่ๆหนุบๆนะ
อ่าน่ากินนะ
ของลาวาเป็นเส้นหมี่ขาวครับ
เส้นหมี่
นี่ของป๊ากับของแม่ เส้นหมี่คุกครับเส้นหมี่คุกนักเก็ตมาแล้วสั่งนักเก็ตกันมาด้วย คนครับคน คุณยังปรุงไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้อยากจะใส่พริกหน่อยหนึ่งก็ยังดี
ใส่เองไง
ทะเล
คนครับคน อุ้ยเส้นอุด้งน่ากินนะ ใหญ่ๆอ่ะกินได้เลยครับ โอ้เขากินหน้าเด็ดอร่อยครับทุกคน ยังไงน้ำซุปข้นๆมาบีม หมู
อันนั้นมะเขือเทศไม่ใช่เหรอ
ใช่ น่าจะเหมือนเส้นที่เขากินราเมงอะ
เป็นไงได้ไหม เส้นอุด้ง
เหมือนเส้นในราเมงอะ
จริงดิโอ
แต่ชอบเส้นเล็กมากกว่า
้
หนึบๆใหญ่
คุณอยากลองอ่ะให้ตัดสินใจแล้วคุณบอกอยากลอง
ๆกินแค่นี้ไม่อิ่มหรอก
เผื่อๆมีเบิ้ล อ่ะแม่บีครับ
นี่แม่เติมซอสก่อนให้เด็กๆได้กินไปด้วยนี่
อะไรอยากกินจัดคุณยังกินก๋วยเตี๋ยวไม่เสร็จเลยนะ
กินด้วย
ลองชิมแบบยังไม่ปรุงว่ารสชาติเป็นยังไง แม่บีชิมสิครับว่าต้องปรุงอะไรไหม
แม่ไม่ได้กินเลยเด็กจะแย่งแล้ว
เดี๋ยวดิให้แม่ชิมก่อน
สำหรับแม่แม่ไม่ปรุงแล้วนะ
ไม่ปรุงแล้วอ่ะโอเคอ่ะบีมอยากชิมให้เขาชิมหน่อย เผ็ดเปล่าไม่รู้นะ อร่อยเปล่าสั่งได้นะ อันนี้เส้นหมี่
แต่ว่าอยากชิมไหม
ชิมลูกชิ้นหน่อยครับลูกชิ้น รสชาติเป็นไง บีมบอกว่าหมูนุ่มมากบีกินนี่ เขาบอกว่าหมูที่นี่นุ่มมาก
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นหรือหมูเป็นแผ่นๆที่นุ่มอ่ะบีม
ทั้งสองเลย
เหรออ๋อให้แม่ชิม
กินกับเส้นด้วย
กินกับเส้นครับโอ้โหน่ากินมากครับทุกคน ไปตากล้องหิวเลยตากล้องกินบ้างเนี่ย
คาราเมลมัคคิอาโต้
โอ้ก็คือกาแฟใส่คาราเมลเหรอ
กินด้วย
คนหน่อย
แต่เด็กไม่ควรกินกาแฟนะแต่บีมอยากชิม
รสชาติดีอร่อยอ่ะ แต่ขม
ให้พี่นวาชิม
อร่อยแต่ขม
ก็คือกาแฟ
เอาอีก
เป็นไงหอมไหมหอมกาแฟปะ
ถ้าหวานกว่านี้น่าจะดี
เอาอีกแล้ว ขอกินอีกแล้ว
นอนไม่หลับหรอก
ไม่มีทางหรอกที่จะนอนไม่หลับ หัวถึงหมอนก็หลับแล้วบีมกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราให้อาหารปลากันเมื่อกี้ป๋ามาสำรวจปลาตัวใหญ่มาก นี่น่าจะเอาเงินยอดไว้เนี่ย20 บาทเนี่ยมาดูดิ
ปุกละ20 บาท
ใช่เนี่ย
เยอะนะ
ดูปลาดิตัวใหญ่มาก
ปลาอะไรอ่ะปลาเบงเบง
เนี่ยพอเรามาเนี่ยเขาว่ายมาเลยเขารู้ว่าเราจะให้อาหารเขา
แล้วเราจะ
เนี่ยไปยืนให้ตรงนู้นนะ
ได้
ไป
อ่ะคนละ20 คนละกระปุกใส่
อ่ะ ยอดไว้
นั่นน่ะ
เขาบอกเอาไปทำบุญเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลาตรงนี้ครับโอ้ร้านเขาร่มรื่นมาก ความจริงนั่งกินตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่ไงให้ตรงนี้ง่ายดีเดี๋ยวเขาก็ว่ายมา มาแล้วมาแล้วดูดิดูดิดูดิพอเรามาตรงนี้เขาก็มา
เอาวางไว้ที่ฝามันนะเอาฝากระปุกวางไว้ลูก
โอ้ โอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้ กินกันใหญ่เลยครับ เสียงอะไรร้องครับแวกแวกนกเหรอ
นี่ผักให้อาหารปลา โอ้ ดูดิปลาตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่จัด ใหญ่จัดอะ
นี่ปลาอะไรไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกันใครรู้บอกหน่อยครับ
อุ้ย โดนเลย
กินไม่ทันใจกระโดดเลยเหรอ บีมยื่นไปเยอะๆเดี๋ยวค้างที่ปูน
ช้อนคนละช้อน
เปลี่ยนมาให้ตรงนี้มั้ง
ตามข้าพเจ้า
ดูซิว่าจะมีปลาไหม
นี่ทางนี้
มีไหม ไม่มีเห็นป่ะ เขาถึงให้ตรงนู้นไงตรงนู้นปลาเยอะสุดไปชั้นสองกันป่ะขึ้นทางไหนอะอยากขึ้นอะดูดิสวยนะ ชั้นสองข้างบนน่ะมีต้นไม้ด้วยดูดิ ต้องมาให้ตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนั้นไม่มีปลา
ซาดไปตรงนี้
น้ำมันตื้นบีเขาเลยไม่กล้าเข้ามา
ว่ามันจะไปไหน
วึบงอน
โอ้โห
โว้ ไปชมวิวชั้นสองกันครับ ชั้นสองมีให้ขึ้น อุ้ยดูต้นกระบองเพชรเขาดิ
ต้นมิกกี้เมาส์
ใหญ่มาก
กระบองเพชรมิกกี้เมาส์
เหรอ
พาเด็กๆขึ้นไปดูวิวข้างบน
ชมวิว โอ้ สวยจริง วิวมองเห็นไกลๆเลย โอ
โอ้
้
เราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ
ตรงนั้นมีเกาะด้วย
ลิบๆเลยนะ อ้าวเนี่ย
บนตรงร้านกาแฟ
เอาก๋วยเตี๋ยวมากินข้างบนได้นะเนี่ยมีเครื่องปรุง
ตรงนั้นมีเกาะด้วย
อ๋อนี่ชิงช้าชิงช้า
ใช่ มีเกาะด้วยตรงกลาง
เกาะอะไรล่ะเกาะไข่หัวร้อนหรือเปล่า
เกาะอาราปากอส
ฮะ เคยไปอยากขอนั่งด้วย
รู้จักปะเกาะอาราปากอส
อุ้ยเราเจอผลไม้เราไม่ว่าตายแล้วครับ
อุ้ยมีผลไม้ด้วย กินได้เปล่า
ไม่ได้
ของปลอม มีชิงช้าให้นั่ง คุณจะต้องนั่งกันสองคนนะ เบียดเบิก นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับร่มรื่นมาก